สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในช่องขอบฟ้านะครับหรือว่า TWOTEACHER สำหรับวันนี้นะครับเราจะไปงาน TGS หรือว่างาน Thailand Game Show นั่นเองนะครับเป้าหมายของผมในวันนี้นะครับจะไปบูธ Dead by Daylight นะฮะในที่สุดผมก็ถึงหน้างานสักทีนึงครับหลังจากที่รถติดโคตรเยอะนะครับเราก็ต้องมาจองตั๋วก่อนเข้านะครับค่าตั๋ว200 บาท คนข้างนอกว่าเยอะแล้วคนข้างในเยอะกว่าอีกครับนั่นไงบูธ Dead by Daylight โอ้ my god แหมเสียงตกใจจริงๆครับไปเดี๋ยวเราไปบุกบูธ Dead by Daylight กันเลยครับ
ไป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  ไปไปไป
เพื่อนถามผมว่าจะไปบูธไหนก่อนแน่นอนครับผมก็ไปบูธ Dead by ก่อนเลยอย่างแรกนะฮะไหนไปดูครับว่ายังทันหรือเปล่าตอนนี้เวลาแบบโอ้โห5 โมงเย็น6 โมงแล้วนะครับไม่รู้ว่ากลับกันหมดหรือยังนะครับต้องมาลุ้นกันนะครับขอให้ใครสักคนหนึ่งครับ creator นะครับอย่างเช่นจานเจขอให้ยังอยู่นะครับจะได้ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ผมได้ยินข่าวมาว่าจะมีงานตอน5 โมงครึ่งนั่นกับจานเจนะฮะก็มาลุ้นกันครับว่าผมจะได้เล่นหรือเปล่านะครับตอนที่เดินอยู่เนี่ยต้องบอกได้คำเดียวครับว่าผมเนี่ยมางานเกมครั้งแรกเลยผมไม่เคยมาจริงๆครับแม้กระทั่งกรุงเทพเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เข้าเลยก็ว่าได้นะครับถึงผมจะเคยอยู่กรุงเทพมาก่อนก็ตามนะครับไม่เคยเข้ามางานเกมเลยสักปีหนึ่งนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นใครอาจารย์วะน่ะ
ในที่สุดผมมาบูธนะครับก็เจอจานเจเลยนะครับยืนรอต้อนรับอยู่หน้าบูธเลยนะครับ FC ก็มาขอถ่ายแกนะครับเยอะแยะมากมายนะครับจานเจก็ตัวสูงเหมือนกันนะครับเนี่ยได้เวลาที่ผมจะเข้าไปเฉิดฉายแล้วนะครับผมจะขอเข้าไปขอถ่ายรูปกับจานเจโดยผมเนี่ยจะเอากล้องฝากไว้กับน้องนะครับให้น้องถือให้เพราะว่าจะได้อัดคลิปมาให้ทุกคนได้ดูนะครับเฮ้ยจะเข้าไปถ่ายแล้วนะจะขอเข้าไปเฉิดฉายสักหน่อยอ่ะเอ้าเชื่อจานเจไม่คุยโทรศัพท์อยู่แม่งเป็นเรื่องละโอเคต้องรอโอ้โหแถวอย่างยาวโอเคงั้นรอไปก่อนละกันเอ้ยจานเจไม่คุยโทรศัพท์นานว่ะแม่งเอ๋ยหยอกเย็นครับหยอกเย็นในที่สุดก็ถึงตาผมแล้วครับโอ้โหทำตัวไม่ถูกจริงครับเขินจริงๆครับจานโอ้โหจานโอ้ my god โอ้ผมนั่งพากย์อยู่เนี่ยผมยังเขินเลยครับตอนนี้บ้าเอ้ยแล้วตัวอะไรแล้วไมค์ค้าไม่อยู่ข้างหลัง <coughs> ขอลายเซ็นจานหน่อยนะครับพี่ไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้วน้องลายเซ็นจานผมจะเก็บไว้อย่างดีนะครับจะแขวนไว้บนหิ้งพระขอบคุณนะครับจานทำไมติดว่าผมเพิ่งซื้อเสื้อมานะจานผมให้เซ็นลายเซ็นตรงเสื้อผมแล้วเนี่ยเอาจริงตัดเวลามาช่วงเล่นเกมนะครับช่วงแรกๆก็เจอผู้เล่นใหม่เข้าไปครับจานได้ใจได้ใจใหญ่เฮฮาเฮฮา คุยเยอะซะด้วยครับจะให้ผมลงสนามเมื่อไหร่นะครับจานเดี๋ยวจะว้าวุ่นนะฮะคือต้องบอกกติกาก่อนนะครับคือถ้าเกิดว่าคนในงานเนี่ยยกมือเป็นคนแรกจะได้เข้าไปเล่นนะครับก็คือจะมีทั้ง4คนที่จะได้เข้าไปเล่นนะครับก็คือเราต้องพยายามยกมือให้ทันนั่นเองครับก็ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าผมเนี่ยจะยกทันหรือเปล่านะฮะเพราะคนเยอะมากๆนะครับสำหรับหน้าบูธในงาน Dead by Daylight นะครับ ผมว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แล้วนะครับดูทรงแล้วเขาน่าจะไม่เคยเล่น Dead by Daylight มาก่อนเลยครับทรงนี้จานช่างโหดร้ายยิ่งนักไม่เป็นไรครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมจะล้างแค้นให้เองแม้กระทั่งตอนที่เขากด spacebar เขาก็กดรัวๆครับ การนี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับแต่ว่าผมมายกมือขึ้นเป็นคนแรกเลยละครับดวงดีจริงๆครับที่ได้เข้าไปเล่นนะฮะแถมจานเจเป็นคนเลือกด้วยตัวเองนะครับเขาไม่รู้แล้วว่าเลือกปีศาจเข้าไปนะ <laughs> ชื่ออะไรคะ
แต่ไม่ได้เป็นห่วง
อะไรนะครับ ชื่อคิมครับผม
วันนี้มีอะไรอยากฝากบอกจารย์เจไหมคะ
อ๋อ เดี๋ยวโดนผมจูครับจานฮันนะ
ว่ารอบนี้จะรอบสี่ มาดูกัน
ตอนนี้ดูทรงจะตึงแล้ว
ไม่แน่ใจว่า challenge ถอดหูฟังยังอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
อุ้ย
เอ้ยจานเกินไปหรือเปล่าจานเจจะเอา challenge ถอดหูฟังมาเล่นกับผมเหรอโอ้โห มีอย่างเดียวที่ผมขาดจริงๆครับ เมาส์แม่งโคตรไวเลยครับไวแบบผมขยับนิดเดียวแม่งโอ้โห ผมนี่หมุนเป็น 360 องศาฟาเรนไฮต์เลยครับ ผมนี่ปรับเหลือศูนย์แม่งก็ยังเร็วอยู่นะครับ ผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เมาส์แม่งโคตรไว ผมนี่นั่งปรับตั้งค่าตื้อตะตื้อตะตื้อตะถึงเวลาแล้วครับจานอ้าวมาเลยครับจานโอ้โห โจ๊กครับโจ๊กแล้วผมโจ๊ก
ทั้งวันแล้วอย่างนี้ ผมว่าผมโดนละ ผมเดินเลย เฮ้ยนี่จุ๊บเป็นทุกคนเลยนะเนี่ยเอาดี เฮ้ยโอ้โหเขาไม่ติดเชื้อผมลืมดู เรียบร้อย นี่ยังแขวนใครไม่ได้เลยนะเป็นเล่นไป โอ้ยสวยพับไม้สวยมากช็อตนี้ ไม่โดนนะ ทั้งวัน ตรงนี้โดนแล้วทั้งวัน ต้องกระทืบไม้อะตรงเนี้ยไม่ได้เลย
จานต้องทืบไม้แล้วเออ
ตาบอด มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนั้น
ที่ผมติ๊กไฟฉายเมื่อกี้ไม่ผมไม่ได้จะเรียกตีหรือว่าอะไรนะครับ เมาส์แม่งเป็นห่าอะไรไม่รู้ครับ แล้วเป็นหลายรอบมากครับ ดีนะผมไม่เผลอไปกดตอนจูนะครับ
ผมบอกเลยหนัก ตอนนี้หนักเลย
ไม่งั้นเป็นเรื่องครับ
โหไม่ถึง เมมก่อนผมเมมก่อน โอ้โหมีไม้เหรอตรงเนี้ย โดนหนักเฮ้ยโอ้โหแล้วเขาปั่นกันครบแล้ว เป็นเรื่องแล้วอย่างเงี้ย
ตาม step ตามสไตล์ช่องขอบฟ้านะฮะ
แต่ตี้นี้เขาแฟมนะเนี่ยเขาช่วยกัน
แน่นอนครับว่า ทุกคนรอดกูตาย เชี่ยเอ๋ยแม่ง
เก่งมากครับตี้นี้เก่งมาก
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ show match นะครับผมพยายาม reset การตั้งค่าทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าที่ผมตั้งไปเนี่ยมันเป็นความถนัดของผม ผมไม่มั่นใจว่าคนอื่นที่มาเล่นเนี่ยจะถนัดเหมือนผมหรือเปล่า ผมก็เลย reset ไปเป็นค่าเริ่มต้นทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากจบที่บูธ Dead by แล้วครับผมก็มาเดินตะลอนตะลอนมาดู Resident Evil นะครับที่กำลังจะออกในปีหน้า เดินไปเดินมาได้เป็ดมานะครับ ผมคิดว่ามันน่ารักดีนะครับอาจจะทำให้ผมหล่อขึ้นก็ได้นะครับ ผมว่าจะเอามาติดบนหัวสักหน่อยเชี่ย ตึง
เฮ้ยรอ
ผมกลับมาที่บูธ Dead by อีกรอบนึงนะครับ เพื่อมาเล่นกับคนในงานนะฮะ ผมมาเล่นครับ ผมก็ได้บัตร น่าจะเป็นโค้ด1 ล้านแต้มนะฮะให้ทุกคนได้ดูเลยครับ เอาไปดูเลยครับ ผมเติมไปแล้วนะไม่ต้องไปเติมนะครับ ผมเติมไปแล้ว ขออนุญาตถ่ายรูปกับกระสือนะครับ โคตรแดงครับ หมายถึงตัวผมเนี่ยโคตรแดง ผมมีถ่ายรูปกับผู้พัฒนาเกมด้วยนะครับ แต่ว่าผมนะไม่ได้ถ่ายไว้ต้องขออภัยด้วยครับ ผมมางานหนังสือด้านล่างนะครับ ก็มี figure ขาย ซึ่งผมไม่ได้ซื้อไปหรอก ผมไม่ค่อยได้เก็บของสะสมพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ ผมมาเดินเล่นๆครับ ระหว่างรอ ที่บอกว่ารอนี่คือรอกลับนะฮะ กลับบ้าน <laughs> แม่งเอ้ยบ้านอยู่ไกลครับ ก็มาเจอหนังสือมากมายนะครับ ข้างล่าง แต่เวลากลับกันแล้วครับ ผมเป็นไงครับ หน้าตาเป็นหน้าตาที่ดูมีความสุขมากๆครับ ตั้งแต่ได้เป็ดมาผมนี่ถ่ายหน้าตัวเองไม่พักเลยครับ เป็นอะไร เป็นอะไรก่อน เป็นอะไรครับ ถ่ายไม่พักเลย เดินกลับบ้านชิวๆนะฮะ ไปเจอกันครับผม ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ผมก็เรียกรถมาเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่เวลานั่งกลับไปกับเพื่อนๆนะฮะ มา2กับ1เฮ้ยไม่ใช่ มา1กับ2ไม่ใช่เหมือนเดิมนะฮะพามากลับบ้านกันดีกว่า
ไก่ก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจ หัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้น ฉันสุขใจเหลือเกิน ขอร้องว่าเธออย่าเมิน ช่วยรักษาใจพี่
ตื่นเช้ามานะครับ ก็ได้เวลากลับต่างจังหวัดแล้วนะครับ ผมเดินทางมาไกลมากๆครับ วันนี้ผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ผมลาก่อนครับกรุงเทพต้องเดินทางต่ออีกประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากรู้ว่าความรู้สึกที่ดูคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้าง ผมอาจจะลงคลิปแนวนี้บ่อยขึ้นนะฮะ ก็มีเวลาก็อาจจะตัดลงนะครับ ซึ่งก็เป็นคลิปที่ 2 ของช่องแล้วนะครับ นอกจากเกม Dead by Daylight นะฮะสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาดูจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้ Goodbye ราตรีสวัสดิ์นะครับ